ก็พอดี
ใช่ครับผม ครับยืนยันออเดอร์นะครับร้านข้าวหมูแดง อ๋อครับผมครับผมได้ครับเดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วจะส่งให้นะครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ ชาวออนไลน์ทั้งหลายนะชาว Facebook ชาว YouTube และใกล้เคียงนะครับวันนี้อาจจะมา ในรูปแบบแปลกๆสักหน่อยนะเพราะปกติจะเป็นคลิปเกี่ยวกับจักรยานนะครับ วันนี้มาในรูปแบบของพนักงานส่งอาหาร บริษัทมดฟู้ดจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นะตื่นเช้ามานะครับออเดอร์แรกเข้ามาเลยนะครับ 7:59 นะครับร้าน ข้าวหมูแดงนครปฐมฮะ ร้านนี้อยู่ใกล้บ้านนะครับ ขับรถไปไม่นานครับเดี๋ยวก็ถึงนะครับ บรรยากาศเช้านี้ครับฝนตกพรำๆนะมาจากเมื่อคืนแล้วฮะ สายฝนโปรยปลายนะครับแต่ก็ไม่หนักมากนะครับก็สบายๆยังไม่ต้องถึงขั้นที่จะใส่เสื้อกันฝนนะฮะเราก็ ขับรถลุยฝนไปเลยนะครับ เย็นดีครับสบาย นะครับผมเดี๋ยวเรารับออเดอร์แรกนะครับ เมื่อสักครู่ก็มีการโทรยืนยัน ลูกค้านะครับผม เพราะว่า ระบบของ มดฟู้ดนะก็คือ จ่ายเงินสดนะครับเราก็ต้องจ่ายเงินสดให้ร้านค้าแล้ว ถึงจะไปเก็บกับลูกค้าได้นะครับเพราะฉะนั้น ที่สำคัญก็คือ ในเมื่อเรารับออเดอร์นะครับเราก็ต้องโทรไป ยืนยันออเดอร์กับลูกค้านะครับว่าออเดอร์นี้ท่านสั่งท่าน เราได้รับแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันว่าคือได้รับแน่นอนแล้ว ไม่มีการยกเลิกออเดอร์กลางคันนะครับผม นะครับเราไปกันเลยนะครับผม ครับรถค่อนข้างจะไม่เยอะนะฮะวันนี้วันหยุดพักผ่อน เราก็มาขับรถนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายเพิ่นนะครับช่วงเที่ยงถึงบ่ายเพิ่นว่ามีภารกิจนะครับผม ก็ขับได้ตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่ 8 โมงถึงเที่ยงนะครับมาดูว่า เราจะได้ ทำได้กี่ออเดอร์แล้ว คิดเป็นเงิน ได้เงินกี่บาทนะครับผมนะครับ มาถึงแล้วครับร้านแรกออเดอร์แรกนะครับมาก็เจอพี่แพนด้าเลยนะครับจอดรอออเดอร์อยู่นะเราก็ต้อง อาจจะได้ช้าสักนิดละครับ
19797ครับ 160อ่ะจ่ายตังค์ก่อน
อย่าเพิ่งจ่ายเอาจดจดจดให้หน่อย
โอเค
นับมานะไม่ใช่ เดี๋ยวได้หมูสำรองนะ ให้ลูกชายใช่ไหมกรอบอ่ะมันไม่มีเวลาทอดไม่มีเวลาทอดอ่ะ แต่ก็โอเคกรอบแล้วเพราะพี่ทำ
160จ้ะ มันจะแต่จะตีปากมันพุ่งอยู่
เก้าหมูแดงสองแดงกรอบ
บอกว่าอย่าทำนายใช่ไหม
เพื่อความแน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอดูแผนที่ตำแหน่งบ้านลูกค้าสักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อว่าเราป้องกันความผิดพลาดนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับออเดอร์แรก ส่งไม่ไกลนะครับ ออเดอร์นี้ก็ไม่มีค่าส่งนะครับ สำหรับออเดอร์นี้ค่าส่ง 23 บาทนะครับ เพราะว่า ปริมาณการสั่งซื้อนะครับ มูลค่าในการสั่งซื้อ ไม่ถึง 180 นะครับ ก็จะเป็น 23 บาทนะครับ แล้วก็ระยะทางในการส่งรัศมี ไม่เกิน 7 กิโลเมตรนะส่งฟรีนะครับนะถ้าเกิน 7 กิโลเมตรก็ต้องดูนะว่า จากร้านค้าไปบ้านลูกค้าเนี่ยใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี rate ว่าระยะทางเท่านี้ ได้ค่าส่งเท่านั้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ไม่ไกลมากนะครับ
ได้แล้วครับ160ครับผม ครับผม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ ออเดอร์แรกถึงมือลูกค้ารับตังค์ส่งอาหาร ก็มากด บันทึกเสร็จงานนะฮะ กดเสร็จงานก่อนนะถึงจะได้รับออเดอร์ถัดไปได้นะครับเพื่อน โชคดีครับ ต่อเนื่องไปเลยนะครับมีออเดอร์ที่2รออยู่แล้วนะครับผม ก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับโทรหาลูกค้าโทรหาร้านค้า จากนั้นก็ไปรับออเดอร์ครับผม
ครับผมมดฟู้ดครับออเดอร์เข้าครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสักครู่ไปรับครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ของหมายเลข 0 8 1
สวัสดีครับมดฟู้ดครับผม ครับออเดอร์ Together ได้รับแล้วยืนยันนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่จะไปส่งให้ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับ เพื่อนที่มาเปิดเจออาจจะงงๆนะฮะบริษัทมดฟู้ดนะครับกำแพงเพชร บริการเฉพาะภายในจังหวัดนะฮะ ภายในเขตเทศบาลและรอบนอกนะฮะรัศมีประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ เฉพาะจังหวัดนะครับผม ไม่ใช่ทั่วประเทศนะครับ อาจจะเป็นบริษัทของคนกำแพงเพชรนะฮะ เพื่อชาวกำแพงเพชรโดยเฉพาะนะครับผม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ บริษัทมดฟู้ดส่งอาหารถึงบ้าน นะครับ ไปกันต่อครับออเดอร์ที่2นะครับร้าน Together ครับผม
สวัสดีครับ มาแล้วจ้ะ มดฟู้ด 19802
ค่ะ
จ้า
ยังไม่เสร็จเลยพี่
ครับผม
ไงพี่วิ่งเช้าเลยก็ได้
ครับ <laughs> ส่งหรือรับ
รับครับ
รับเนาะ
มีข้าวผมก็มากิน กินรอ รอแต่เช้าเลย
ครับ
ไอ้ไก่นะ
ตกแต่เมื่อคืนป่ะ
ไม่ รอแป๊บนึง
ได้ครับ
ของพี่เลยแกงส้ม
แกงส้มชมกุ้ง
เครื่องมันเยอะจัง ส่วนใหญ่วิ่งตอนเช้าอ่ะ
ส่วนใหญ่เช้าถึงเย็นครับ
อ๋อได้
แล้วมันสรุปใครผิดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ฟัง
แต่สงสัยจะแขวนสตาร์ทเลยมั้งเนี่ย ฮะ
คงจะงั้นนะ
ดูแล้ว
เจ็บหนักเลย
เสร็จแล้วครับออเดอร์ที่ 2ลูกค้าสั่งแกงส้มชะอมกุ้งนะฮะ
นี่แค่กระดาษอีก
ออเดอร์นี้ส่งในเมืองอีกเช่นเคยครับไม่มีค่าส่งนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ สั่งไม่ถึง180 บาทได้ออเดอร์23 บาท นะออเดอร์นี้ส่งในตลาดนะฮะ ในคำสั่งซื้อ ลูกค้าเขาบอกรายละเอียดชัดเจนนะครับ เข้าทางร้านชมอิเล็กทรอนิกส์ตรงตู้ ATM เลี้ยวซ้าย ร้านขายเครื่องสุขภัณฑ์ห้องที่ 5 นะครับ บอกชัดเจนอย่างนี้ก็ไม่ยากครับ ได้ง่ายมากนะฮะเนี่ย ตู้ ATM นะขวามือ แล้วก็เลี้ยวซ้ายร้านสังฆภัณฑ์ ห้องที่5นะฮะเลี้ยวมาก็เจอเลยนะครับ ถือว่าสะดวกแล้วก็ อ่านแล้วเข้าใจได้ทันทีนะครับผมนะฮะ
สวัสดีครับผมโอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวทอน1 บาทครับ ทอน1 บาทเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับขอบคุณนะครับ
นะนี่แหละครับกดส่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะรอรับออเดอร์ถัดไปได้เลยนะฮะ เนี่ยเพิ่นมีออเดอร์เข้ามานะครับต่อเนื่องกันอีกครับออเดอร์ที่3นะครับ เป็นร้านบะหมี่ชากังลาวร้านนี้อยู่ตรงต้นโพนะครับ มันก็ไม่ไกลมากจากตรงนี้นะครับผม เพิ่นก็เหมือนเดิมครับ โทรหาลูกค้าโทรหาร้านค้านะแล้วก็ไปรับออเดอร์ นะครับผมไปกันเลยนะเนี่ยบริเวณต้นโพ ใจกลางเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ร้านก็บอกเขาไว้แล้วนะครับว่าออเดอร์เข้าร้านก็ จัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะฮะไปถึงเราก็รับได้ทันทีเลย ครับสะดวกรวดเร็วนะฮะเป็นการทำงาน แบบ ต่อเนื่องนะฮะก็คือเราแจ้งคำสั่งซื้อไปนะทางร้านรับทราบ เราก็อยู่ระหว่างการเดินทางเราก็ ไม่เสียเวลาในการรอออเดอร์นะครับผม ออเดอร์นี้ได้ มีค่าส่งนะครับออเดอร์นี้มีค่าส่ง ครับสำหรับออเดอร์นี้2เด้งนะครับก็คือลูกค้าคำสั่งซื้อนะฮะ มูลค่าเกิน180 บาทนะครับก็คือได้25 บาท นะสำหรับค่าส่ง25 บาทเมื่อก่อนก็เป็น30 บาทนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาลดวันนี้เองนะฮะเป็น25 บาทนะฮะก็ รับไปฮะ25 บาท ค่าส่ง35 บาทนะครับผมก็คือ2เด้งไปเลย25 35ก็พอสมควรนะครับผม60 บาทนะครับ นอกเมืองนิดนึง นอกเมืองก็ดีนะครับได้ขับรถชมบรรยากาศชมท้องทุ่งท้องนานะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ บ้านลูกค้าก็ไม่ไกลมากนะหาง่ายด้วยครับ ในเมืองกับนอกเมืองนี่ต่างกันนะในเมืองค่อนข้างที่จะ หาบ้านลูกค้านี่ค่อนข้างจะยากนิดนึง ส่วนนอกเมืองฮะสบายๆบอกชัดเจนหาง่าย ขับรถไม่มีเนี่ยดูเนี่ยถนนโล่งๆไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะฮะ ขับรถไปด้วยชมนกชมไม้ฮะเพลินๆ นะถือเป็นการพักผ่อนผ่อนคลายไปในตัวนะครับผม นะใกล้ถึงแล้วครับบ้านลูกค้า การซื้ออาหารของบริษัทมดฟู้ดก็ผ่านแอปพลิเคชันนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผมก็ง่ายๆฮะ search นะฮะ MODFOOD นะฮะ Delivery นะครับผมมดฟู้ด Delivery ส่งอาหาร ครับในส่วน โหลดแอปปุ๊บ ลงทะเบียน กรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์ตำแหน่งในการส่งที่อยู่ จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ไม่ยากนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ลูกค้ารออยู่นะครับผม
สวัสดีครับ มาส่งออเดอร์ครับผม
เขาไปไหนเจ้าของก็ลองเรียกสิ
อ๋อเดี๋ยวกดดิ่งดูครับ
ฉันเข้ามาหาเขาแต่ไม่รู้เขาอยู่ไหน
เหรอครับเดี๋ยวโทรหา ครับผมมดฟู้ดมาถึงหน้าบ้านแล้วครับ ได้ครับได้ครับ
อยู่ไหม
เดี๋ยวก็ออกมาครับผม สวัสดีครับ ทอน5 บาท
ไม่ต้องห่วง
ครับขอบคุณนะครับ
หนูเขาไปไหน
หนูดูที่มันมีสองออเดอร์ไหม
ใช่ผมรับได้2ออเดอร์พอดี
อ่ะ
เสร็จหมดไหมครับ2ออเดอร์
ก็ป้าไม่เข้าใจดูยังไง
อ๋องั้น
เดี๋ยวสอนป้าแป๊บ
ได้ครับได้ งั้นผมเอาออเดอร์แรกไปก่อนเนาะ
ป้ายังไม่
อันนี้100อันนี้150เนาะ
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวป้าทำออเดอร์2ให้ผม
บอกป้าทีออเดอร์
ป้าต้องดูก่อนอื่นป้าต้องดูตัวเลขก่อน มันจะมีเลขคำสั่ง
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกันมันมีอะไร
เดี๋ยวผมมาอีกรอบ
มันมีอะไร
ออเดอร์สองนี่อะไร
ออเดอร์2มี ข้าวผัดไข่ธรรมดาหมู
อ่ะ อ่ะอ่ะข้าวผัด
ผัดพริกอ่อนเผ็ดกลางเครื่องในไก่ไข่ดาว
ไข่ จ้ะเครื่องในไก่ไข่ดาว
ต้มจืดหมูสับสาหร่าย
จ้ะ
ทั้งหมด140
จ้ะ
เนาะ เดี๋ยวมานะครับ
มีต้มจืดแล้วก็กะเพรา
ป้าเดี๋ยวต้องดูในออเดอร์ เดี๋ยวป้าต้องดูอันนี้มันจะมีเลขคำสั่งป้าต้องดูตัวนี้ก่อนอันนี้ไม่ใช่นี่ออเดอร์แรก
อันนี้ออเดอร์
ออเดอร์นี้
อ๋อดูบน
ตัวดี
อันนี้ใช่ไหมข้าวผัดไข่เนาะ
ใช่
แล้วก็ ผัดพริก
ดูออเดอร์นี้
อ่อนอ๋อ
เนาะ
ต้มจืด
เนาะ
จ้ะ
ตามนั้น
และ อ๋ออ่ะ
นะเดี๋ยวมาเอาครับผม
ดูแล้ว จ้ะจ้ะ
และแล้วเราก็ได้ออเดอร์ที่4นะครับทำการ ส่งให้ลูกค้านะฮะเนี่ยเส้นทางที่เราใช้นะริม คลองชลประทานนะเป็นทางลัดนะครับผม อันนี้แล้วแต่เรานะเส้นทางเราจะไปยังไง อะไรนะก็ค่อนข้างที่จะกึ่งอิสระนะครับผมเรารับออเดอร์มาปุ๊บ เราก็จัดการของเรานะส่งให้ทันลูกค้าอย่าให้ลูกค้ารอนานเราจะไปทางไหนก็ได้นะ แล้วแต่เราถนัดละครับ เราจะอ้อมเราจะลัดเราจะเนี่ยเส้นทางแบบนี้นะ ก็ ชื่นเป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะทางลูกรังนะ ประหนึ่งว่าเรากำลัง ปั่นจักรยานนะทางแบบนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ ไปกันเลยนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา นะไม่มีรถด้วยฮะ นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ บ้านลูกค้าอันนี้อาจจะเป็นลูกค้า VIP หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเป็นเหมือน เดี๋ยวรู้อะเดี๋ยวก็รู้นะไปถึงแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าลูกค้าคือใครนะครับผม ชั่วโมงนี้สภาวะแบบนี้นะฮะขับรถส่งอาหารเนี่ยครับผมว่าสนุกที่สุดแล้วล่ะครับ นะฮะ ขึ้น เป็นนวัตกรรมหรือว่าเป็นพฤติกรรมใหม่นะของ ประเทศไทยนะฮะ Delivery ทุกอย่างระบบเข้าระบบออนไลน์กันหมดนะครับรวมทั้ง การส่งอาหารด้วยนะครับผม ก็เป็นที่นิยมนะของ ผู้คนที่ว่างงานละครับ มาขับรถส่งอาหารถึงแล้วครับมดฟู้ดเสิร์ฟถึงบ้าน นะเรามาส่งกันถึงที่นี่เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับขอบคุณนะครับ ครับผมตอนนี้ เวลาใกล้แล้วนะครับใกล้เที่ยงแล้วนะครับ 11:30 นแล้วนะครับตอนนี้ผม ได้เป็นออเดอร์ที่ 7 นะครับ Amazon หลังราชภัฏนะครับ ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่นะ ใหม่จริงๆฮะไม่ถึง 2 อาทิตย์ด้วยมั้งครับ นะฮะ Amazon Cafe นะครับผมเป็นออเดอร์ที่ 7 ของผม ในงานวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปรับออเดอร์กันเลยครับ อาจจะเป็นออเดอร์สุดท้ายสำหรับวันนี้ก็ได้ครับเพราะดูเวลาแล้วนะครับมันก็ใกล้เที่ยงเข้าไปเต็มทนแล้วเดี๋ยวต้องไปภารกิจแล้วครับ ฟู้ด ครับ19840
เป็น
มัทฉะลาเต้
มัทฉะลาเต้นะคะ
ครับ
55 บาท
ครับผม55 บาทครับ ครับ น้อง
อันนี้ส่งไก่ไหมคะ
ไม่ไกลมีอนุปิดไหม สติกเกอร์
สติกเกอร์ไม่มีปิดอ่ะ
มีไหม ไม่มีหรอ
ใช่
ปกติมีนะ
ไม่
ปิดกัน6อ่ะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีนะ ที่อื่นมีนะสาขาอื่น ครับ
แต่อันเนี้ยถุงพี่ต้องมันไม่มีถุงของมันเองอะน้องเขาจัดให้แต่หนูกลัวมันจะหก
ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่เป็นไรหรอก แล้วปกติที่ก็จะมีตรงนี้ ปิด มีไหม มีไหม ไม่มี มีปะ
มันไม่มีนะ
ลูกค้ารอสักครู่นะคะ อันนั้นเปล่าน่ะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นสแตน
มีปะไม่มีก็ไม่เป็นไร
มันเป็นแบบ
แค่เงี้ยกลมๆอ่ะ
เนี่ยกลมๆอ่ะ
ใช่
แล้วแปลกไหมคะพี่
แปะตรงนี้ครับกัน 6
อ๋อข้างบน
ใช่ กันที่มันกระเด็น
หนูว่าแล้วหนูเคยแบบว่าไปส่งเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
พอสมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยไรเดอร์มาก็ส่วนใหญ่จะปิดทุก
ต้องปิดให้
ใช่ใช่
อันจะแบบ เป็นแบบนี้
กันหก ใช่กันหก
อ๋อ หนูก็ไม่รู้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่ถ้าไม่มีพี่หนูก็ยังไม่ใช้
อ๋อ โอเคโอเค
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวขวา
ครับผมออเดอร์ที่7ครับ แต่ออเดอร์นี้ส่งใกล้มากนะฮะ1 กิโลกับอีก700 เมตรเองครับผม เราก็มารอลุ้นนะฮะเผื่อได้ออเดอร์อีกสักออเดอร์นึงนะครับปิดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เลยครับเลย
200 เมตร เลี้ยวขวา
ไปนิดนึงครับเลยไป20 เมตรนะฮะเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับครับผม นะบ้านลูกค้าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม
ซ้าย
ที่ดูรถอีกคันนึงเพลินไปหน่อยฮะเลยขับเลยไปนิดนึง เอาละครับถึงแล้วครับบ้านลูกค้า
55 บาท ขอบคุณครับ
แหมครับออเดอร์เข้ามาพอดีนะครับหลังจากเราส่งออเดอร์ที่7มานะครับ ออเดอร์ที่8นะคงจะเป็นสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะครับผม
ค่าส่ง
นู้นนะเทพกรนู่นนะ
ใช่ ค่าส่ง15 บาท
โอ้โหไม่คุ้มค่าน้ำมันรถนะพี่
ก็โอเค <laughs> ได้อยู่
นะเกือบเที่ยงแล้วครับผมเป็นออเดอร์ที่8ออเดอร์นี้ปิดท้ายส่งไกลเลยครับแถมมีค่าส่งด้วยนะครับผม
วันนี้โอเคอยู่
ออเดอร์นี้มีค่าส่ง15 บาทนะครับผม เอาเป็นว่าเรามาสรุปนะครับผมวันนี้นะครับเริ่มงานตั้งแต่ ประมาณ8 โมงนะครับแล้วก็ส่งออเดอร์สุดท้าย ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับก่อนเที่ยงครึ่งนิดเล็กน้อยนะครับผม
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามราชดำ
ก็สรุปว่าได้ 8 ออเดอร์นะครับ มีออเดอร์ที่มีค่าส่ง 2 ออเดอร์นะครับ 35 บาท แล้วก็ 15 บาท เรามีออเดอร์ที่มูลค่าเกิน 180 บาทอยู่ 1 ออเดอร์นะครับ ได้ค่าส่ง 25 บาทนะครับผม ก็คือได้ค่าส่ง 23 บาท 7 ออเดอร์ และ 25 บาท 1 ออเดอร์ มีค่าขนส่ง 2 ออเดอร์นะครับผม ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นส่งอาหารหรือว่าจะเป็นคลิปจักรยานคอยติดตามกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมแล้ว
อ๋อ โอเคครับผม
ขอบคุณสำหรับ
115 บาทครับ
ยอด Subscribe ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณจริงๆนะครับผม สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ